อเพลงหน่อยครับ
ได้เลยจ้า
จัดไป
เสียงควงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจสร้างเปลี่ยนเวียนหมุน บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น
ตะละลำแทมแทม
ยาฝั่งมูลได้ดูดอก ช่างเลี้ยงตะกาย
ตะละลำแทมแทม
สายผ่านแม่มูลไหลหลั่งผ่านสวรรค์
ตะละลำแทมแทม
ซอยร่องเรือนสุดเหลือสัญญาฮักมั่น บ่นึกว่าจะแปรผัน ถึงแล้วสวรรค์ หลังนางน้ำมูล แตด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  ก็ทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส น้ำใจฮักคุณ นี่ละหนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว
ตะลำแทมแทม
เพราะพี่มันจน คนที่ไหนแล ต้องจากบ้านจากพ่อและแม่ คงสะแงรอวันฉันมา ต้องจากไกลมาไลบ้านป่า จากทุ่งนามาหางานทำ
ทำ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 
เพราะพี่มันจนต้องดิ้นรนเรื่อยไป สู่กรุงสู่กรุงวิไล หัวใจที่เฝ้าระกำ
เออ
โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคาระทม แหงนมองเบิ่งฟ้าโอ้บ้านนาด้วยใจซื่นชม บัดนี้บ้านนาระทมคืนคมเพราะความแห้งแล้ง โอ้ชาวนาน้ำตาคอยปลอบใจ เร่ร่อนไปจากฐานะจังของคนสิ้นแรง
เอา ขอเพลงแหน่
ขอเพลงจี เพลง
มองลิบลิ่ว
เพลงบ่ออกจ้า
เออ
มองลิบลิ่วแถวผิวพนา ใกล้ค่ำย่ำสนธยา หมู่สาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า มาต่อมาก็เป็นแม่ท่าน ท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลืน อย่างนั้น เฮ้อ บ่ได้